ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองชลบุรีค่ะได้จับรวบแก๊งขอทานเขมรนะคะโดยขอทานเหล่านี้ก็บอกว่าโอ้โหชาตินี้เนี่ยไม่ขอกลับบ้านเกิดแล้วค่ะโดยบอกว่าถ้าหากเลือกได้เนี่ยก็อยากจะเลือกเกิดเป็นคนไทยค่ะ พันตำรวจโทกวินวัฒน์อารยสุริวงศ์รองผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีนำกำลังชุดสืบสวนด่วนพัทยาบูรณาการกำลังร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวและตำรวจสภ.เมืองพัทยา ลงพื้นที่เมืองพัทยาค่ะโดยผลการปฏิบัตินะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมขอทานสัญชาติกัมพูชาได้สามรายซึ่งได้แก่นางซกอายุห้าสิบเก้าปีนางสาวดาวอายุสี่สิบเอ็ดปีและนางสาวโสเพนอายุสี่สิบเอ็ดปีจับกุมพร้อมกับของกลางก็คือพวกอุปกรณ์ทำมาหากินของเขานะคะซึ่งเป็นแก้วน้ำพลาสติกมีเศษเหรียญแล้วก็ธนบัตรอีกจำนวนหนึ่งค่ะโดยสามคนนี้คือเป็นหน้าเดิมๆเลยนะคะที่เคยถูกจับกุมมาแล้วหลายครั้งแต่ก็ก็ไม่เข็ดนะคะถูกจับแต่ก็ยังไม่ไปไหนยังไม่เข็ดยังคงประกอบอาชีพเดิมโดยจากการสอบสวนนางซกค่ะเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยนะคะว่าที่ต้องลักลอบเข้ามาเป็นขอทานเนี่ยเพราะว่าที่บ้านเกิดไม่มีงานทำก็เลยยอมเสี่ยงผิดกฎหมายเพื่อมาเลี้ยงครอบครัวและยึดการขอทานเนี่ยเป็นอาชีพประจำค่ะ ส่วนนางสาวดาวก็ยอมรับว่าเคยถูกจับมาแล้วหลายครั้งแต่ก็ยังไม่เลิกอาชีพขอทานเพราะว่าที่บ้านเกิดขาดสวัสดิการและไม่มีที่ทำกินเหมือนในไทยพร้อมเปิดใจนะคะว่าถ้าหากเลือกเกิดได้เนี่ยก็อยากจะเลือกเกิดเป็นคนไทยค่ะ โดยในการกวาดล้างครั้งนี้ตม.ชลบุรียืนยันชัดเจนนะคะว่าเป็นมาตรการเข้มไม่ปล่อยปละละเลยต่อขบวนการต่างด้าวผิดกฎหมายที่บ่อนทำลายภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวพร้อมกับเดินหน้าปราบปรามอย่างต่อเนื่องเพื่อความสงบเรียบร้อยและสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ